ถ้อยคำของพระเจ้านะครับ พระองค์บอกว่าถ้อยคำของพระองค์เป็นที่ให้ชีวิต ส่วนเนื้อหนังไม่มีประโยชน์อันใด ถ้อยคำซึ่งเราได้กล่าวแก่ท่านทั้งหลายนั้น เป็นจิตวิญญาณและก็เป็นชีวิตนะครับ ถ้อยคำของพระเจ้าจะเข้ามาเคลื่อนไหวในชีวิตของเรานะครับ เพื่อที่จะสำแดงเปิดเผยความจริงแล้วก็ความเข้าใจทั้งปวงนะฮะ ที่อยู่ภายในจิตใจลึกลับของเรานั้น ให้ได้รับคำตอบ ให้รับการสำแดงที่มาจากพระเจ้า เพราะเนี่ยขอแค่ท่านเชื่อ ท่านมีความศรัทธาในถ้อยคำของพระเจ้า และเชื่อว่าถ้อยคำของพระเจ้าเป็นพระเจ้านะครับ ถ้อยคำนี้ก็จะเข้ามาสำแดงผ่านทางฤทธานุภาพของพระองค์ที่จะเปิดเผยความจริงให้เราได้เห็น ได้เราได้เข้าใจนะครับ ก็ขอให้พี่น้องนะครับได้ยึดถ้อยคำของพระเจ้าไว้ให้มั่นนะ พระองค์บอกว่าถ้อยคำซึ่งออกจากปากของเราจะไม่กลับสู่เราเปล่า แต่จะสัมฤทธิ์ผลตามที่พระองค์นั้นได้ทรงมุ่งหมายไว้นะครับ ถ้อยคำมาเยียวยารักษา ถ้อยคำมาช่วยฉุดเราให้เรานั้นขึ้นมาจากหลุมนะครับ ซึ่งเป็นความทุกข์ยากลำบากในชีวิตของเรา ถ้อยคำจะให้คำตอบ ให้แสงสว่าง ให้สติปัญญากับเราทั้งหลายนะครับ ถ้อยคำของพระองค์นะครับจะเข้ามาหนุนใจเรา ชูใจเรา พระคำจะเข้ามาตักเตือนแก้ไขนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะ แต่ถ้อยคำนั้นจะฉุดเรากลับมาสู่เส้นทางของพระองค์นะครับ ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับ ให้เชื่อแล้วก็มั่นใจในถ้อยคำของพระเจ้า เป็นความเชื่อ เป็นความมั่นใจ เป็นความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ ว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเรา ขอพระเจ้าอวยพรครับ